วันหยุดแบบนี้ ถ้าใครกำลังมีแผนมานครนายก พาครอบครัวมาทานอาหารอร่อยๆ อย่าลืมมาลิ้มรสอาหารไทยของร้านเรือนลอมฟางกันนะครับ มีเมนูให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นแกงคั่วหอยขม หอยขมแกะเปลือกนำไปแกงกับพริกแกงข้นๆ ไม่ใส่ผงชูรส ปีกไก่ยัดไส้เมนูที่เด็ด ที่ต้องสั่งเพราะหาทานยาก ปูหลนสูตรคุณยาย ทานคู่ผักเคียงก็เลิศไม่แพ้กัน ปอและไข่มุกทานแล้วต้องบอกเลยว่า ร้านนี้อร่อย
อร่อย
อร่อยมาก
มาก
มาก ร้านเรือนลอมฟางนะครับ อยู่บนถนนสุวรรณสอนตำบลปากขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนั่นเองครับ เปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง สองทุ่ม และเขาจะมีวันหยุดทุกวันที่ เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ของเดือนนะครับ ลงท้ายด้วย เจ็ด ส่วนใหญ่จะหยุดหมดยกเว้นถ้าตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือว่าตรงกับเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะขยับไปหยุดวันจันทร์แทนนะครับยังไงโทรมาสอบถามก่อนดีที่สุดครับ
ค่ะ อืม
มาถึงจะได้ได้กินนะครับ ศูนย์ สาม เจ็ด สาม แปด หนึ่ง สาม เก้า เจ็ด นะครับผม
อืม
แล้วก็ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม เก้า เก้า แปด สอง แปด แล้วก็ที่ร้านเขาจะมีลานจอดรถเป็นของร้านอยู่ด้านหลังเลย มีทั้งคาเฟ่นะครับ แล้วก็ร้านอาหารอยู่ในบริเวณเดียวกัน บรรยากาศดีมากร่มรื่นสุดๆเลยนะครับ
ค่ะ